ไหนบอกมาซิบ้านใครร้อนบ้างครับ ครูหนึ่งเนี่ยร้อนมากเลยท่านผู้ชมดูดิเหงื่อหน้ามันเลยเนาะ โดยเฉพาะคนที่เป็นสายเดินทางบ่อยๆนะครับ เดินทางไปที่นู่นที่นี่นะครับ แล้วเราไปอยู่ห้องพักคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือว่าห้องเช่าต่างๆเนี่ยเขาไม่ยอมให้เราติดแอร์ท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราอยากติดแอร์แบบเนี้ยท่านผู้ชมแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไรครับ เพราะโดยมากถ้าเกิดว่าเราอยากจะเย็นสบายเนี่ยมีแอร์อย่างเดียวเลยเท่านั้นท่านผู้ชมเนาะถ้าเกิดว่าเราติดเป็นแอร์น้ำแข็งหรือพัดลมน้ำแข็งเนี่ยเย็นไหมเย็นแต่มันเย็นเหนียวตัวเนาะใครมีปัญหานี้บ้างไหมครับ ถ้าใครมีปัญหานี้แบบเดียวกับครูหนึ่งนะครูหนึ่งใช้ตัวนี้ท่านผู้ชม แอร์เคลื่อนที่ได้นะครับ มันคือแอร์เลยท่านผู้ชม แต่ข้อดีของมันคือ เราไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไปยึดนะครับ ไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไปยึดไอ้ผนังบ้านของเขาเลยนะครับ สะดวกสบาย ครูหนึ่งเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยครับ ตัวนี้น้ำหนักมันประมาณ 25 กิโลแค่นั้นเองนะครับ มีล้อเลื่อนนะครับ แล้วก็มีที่หิ้วแบบเนี้ยครับ ข้อดีของมันคือเราไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไปยึด เพราะว่าอย่างที่ครูหนึ่งบอกเดี๋ยวครูหนึ่งเอาให้ดู ครูหนึ่งเดินทางบ่อยนะครับ เอาตัวนี้ไปใช้เนี่ยมันมีตัวนี้ให้นะครับ เวลานั่นเราก็ไปแปะกับ ประตูหน้าต่างนะครับ ของบ้านเขานะครับ แล้วก็มีท่อให้ด้วยนะครับ มีท่อที่เราเอามาต่อด้านหลัง เดี๋ยวนะครูหนึ่งไปไว้ไหนไม่รู้ใส่ครูหนึ่งจะเอาไปไว้ในรถนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้ ถ้านั่นเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูที่หน้าช่องก็ได้นะ ครูหนึ่งมีสอน ติดตั้งตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ที่หน้าช่องครูหนึ่งช่องนี้แหละนะครับ มันจะมีแถบ playlist ที่เขียนว่าคู่มือท่านผู้ชม เอามาติดตรงเนี้ย แล้วก็ยืดยาวได้1เมตร50เซนนะครับ เอาความร้อนไปทิ้งข้างนอกนะครับ แล้วทีนี้ ก็จะมีคนถามอยู่เยอะมากเลยว่าแอร์พวกเนี้ยมันประหยัดไหม นะครับ ครูหนึ่งต้องบอกตามตรงครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปติดที่เป็นห้องแบบเนี้ยห้องแบบเนี้ยนะครับ มันจะต่างกับแอร์บ้านนะครับ ถ้าไปติดห้องแบบเนี้ยจะกินไฟเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมต้องการประหยัดจริง ๆ เลยนะสำหรับใครที่เป็นสายประหยัดนะ ครูหนึ่งใช้อยู่คือใช้กับมุ้งแอร์ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไป search หาข้อมูลก็ได้มุ้งแอร์นะครับ ครูหนึ่งแนะนำให้เอาสัก 7 ฟุตพอนะครับ หรือจะต่ำกว่า 7 ฟุตก็ได้นะครับ เอาประมาณนี้ท่านผู้ชม จะช่วยให้เราประหยัดค่าไฟขึ้นนะครับ ถ้าเราใส่กับมุ้งแอร์อย่างที่ครูหนึ่งใส่กับมุ้งแอร์เนี่ย ก็จะค่าไฟตกประมาณ 8 ชั่วโมง 32 บาทนะครับ ประหยัดช่วยได้เยอะ แล้วก็เย็นสบายแบบแอร์เลยท่านผู้ชม 12,000 BTU บอกไว้นิดนึงครับ ตัวเนี้ย ครูหนึ่งไปซื้อที่ห้างมานะครับ ราคาเต็มมาอยู่ที่ 10,000 กว่าบาทนะครับ แล้วห้างเนี่ยเขาลดราคาอยู่ประมาณ 8,000 ล่าสุดครูหนึ่งไปเดินดูมารู้สึกจะเหลือ 7,000 กว่า แต่ท่านผู้ชมที่เห็นคลิปเนี่ยโชคดีมากครับ พอดีทางบริษัทที่ครูหนึ่งซื้อมาใช้เองเนี่ยเขามอบส่วนลดให้กับ FC ดังนั้นครูหนึ่งก็เลยรีบเอา ตัวลิงก์เนี่ยมาปักให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมสามารถกดที่ตะกร้าท่านผู้ชมจะเห็นราคาถูกกว่าที่ครูหนึ่งบอกแน่นอนครับใครมองไม่เห็นตะกร้านะกดไปดูที่คำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยเอาแอร์ไปใช้กันท่านผู้ชมถ้าเป็นสายประหยัดอยากประหยัดซื้อมุ้งแอร์เพิ่ม เย็นสบายนะครับเราจะไปทนร้อนทำไมท่านผู้ชม ครูหนึ่งลืมบอกไปอย่างหนึ่งท่านผู้ชมแอร์เคลื่อนที่ได้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อรุ่นอะไรก็ตามนะท่านผู้ชมนะ มันมีจุดอ่อนของมันอย่างหนึ่งคือเสียงดังนะครับเป็นทุกยี่ห้อเป็นทุกแบรนด์เลยท่านผู้ชมครูหนึ่งใช้มาทุกยี่ห้อแล้วนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมต้องการความคุ้มค่านะครับแล้วก็มีศูนย์บริการในประเทศไทยเราเนี่ยครูหนึ่งว่าแบรนด์เนี้ยโอเคด้วยราคาด้วยอะไรต่างๆเนี่ยคุ้มตัวนี้เป็นสินค้าที่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเราครับเขารับประกันในส่วนของ ตัวเครื่องเราเนี่ยถึง3ปีเลยนะครับแล้วก็รับประกันคอมเพรสเซอร์ให้อีก12ปีเลยใช้กันยาวๆกันไปเลยครับ